ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker515 นะครับ ก็ส่งรีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยในเกมผม วันนี้ก็อยู่กับฮีโร่ Engineer นะครับ ก็นักวางระเบิดของเรานะครับตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ ยืนกับลิงเฮ้ยเฮ้ยลิงลิงใจเย็นลิงลิงลิงโอ้โห อะไรวะเนี่ยลิงเล่นเกือบตายครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
I'm on it.
ลิงล่อเกือบตายนะฮะก็ ตัดมาทีที่2ครับต้นเกมนะครับสกอร์ 0-2 พนงข้ามนำไป2ตัว มาดูว่าวันนี้จะไหวป่ะครับ ยืนกลางกับลิงปกติมันต้องแบบไปวางระเบิดอะไรเงี้ย เฮ้ยดูวางระเบิดอุ้ยเฮ้ยทุกอย่างอยู่ในการคำนวณเรียบร้อย
Taking the shot.
ไอ้เหี้ยได้คิวเฉยคือแบบเอ้ยย้อนดูอีกที คือทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณคือวางตรงนี้ปุ๊บ
All in a
นี่ดูวางตรงนี้นะ แล้วลิงโดดมาปุ๊บแล้วไประเบิดที่หลังตามด้วยป้อมตีไอ้ยะโอ้โหอัจฉริยะ จีเนียส โอ้โหวางอย่างนั้นอย่างได้ แล้ววางไว้ตรงนี้2เม็ดนะครับ อันนี้วอลสกาฝั่งเราวางไป3เม็ด โอเค เอาในโดต้าก็มีตัววางระเบิดใช่ไหมแต่เหมือน skill จะวางระเบิดและ ulti ก็เป็นระเบิดด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยโอ้โหวางระเบิด ulti แม่งก็คนละเรื่องกัน มันน่าจะแบบระเบิดเป็นชุดๆไปเลยนะ แบบให้มัน skill มันสอดคล้องกันหน่อยนึง นะครับผมก็มาฝั่งเรานะครับมี เลวานอร์สเกลพระวิเซนะครับ ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีลิงนะฮะเบเฮแซนป๊อปเป็ดบุสแวก carry ประมาณ4นะฮะแล้วเบเฮตัวตันตัวหนึ่ง นะครับ อ่ะก็จุดโหดของตัวนี้ก็เนี่ยระเบิดมันจะแรงต้นเกมนะ นี่ว่าไงลิง
I'm on it.
ตอนนี้เวล6แล้วครับ อ้าวลิงเปรี้ยวเหรอ ลิงเปรี้ยวเหรอ นะฮะมี double ยิงไปเอ้ยระวังลิงโดดเข้าป้อม ลิงมีขวดเหมือนกันนะครับ
Right.
และลิงหนีไปเก็บรูนล่างครับผมรูนบน ยังไม่ออก
This is what I live for. Off I go.
อันนี้วางสูงสุดได้กี่ลูก3ลูกอ่ะ3ชาร์จ เฮ้ยไม่ใช่สะสมได้สูงสุด3ชาร์จนะครับ วางได้มากสุด4ลูก นี่ฮะ ulti เลยครับวางระเบิดใส่หน้าฮะแล้วถอยออกมายิง
I'm on it.
เรียบร้อยครับมี double นะผม เนี่ยวางไป3แล้วนี่แปลว่ามันใช้ได้อีกลูกหนึ่ง อันนี้วางได้5ลูกแล้วโอเค แต่ก่อนเหมือนมันจะวางได้ทีเดียวหมดเลยไม่ใช่แบบเวล1อ่ะแล้วเขาว้ามาวางไว้ตรงเนี้ยกันอ่ะใช่ไหมสมัยก่อนอ่ะแล้ว first blood ปั้งเดียวอะไรเงี้ย แต่นี้ต้นเกมวับ up 1อะไรเงี้ยมันวางได้แค่สัก2-3มั้ง ก็อาจจะไม่ตาย อาจจะโดน5ไม่แน่
Off I go.
โอ้ยแม่งเจ็บคอเคยกินอะไรเผ็ดๆไหมแล้วพอเรากิน ลงคอลงท้องไป
This is what I live for.
เนี่ย มันก็ไม่เป็นไร พอสำลักอ่ะเฮี้ยแม่งแสบอยู่ในคอ คือผ่านคอลงไปท้องไม่แสบ พอสำลักขึ้นมาเนี่ยโอ้โหทรมานจัด
In a jiffy.
นี่ฮะปาระเบิดไปฮะ แล้วก็ยัดระเบิดใส่หน้าครับ
A wrench in their plans.
ถ้าปาเพิ่มไอ้ลูกนี้มันจะหายใช่ไหมถ้ามันเกินโควต้า5 เม็ดอะ
Right.
ในไม่โดนนะครับแต่ว่ามีรู regen ครับก็ปาระเบิดไปเล่นๆ
Regeneration.
กด regen ไป ลิงไม่เดินไปเก็บ rune บนหน่อยอะลิง
I'm on it.
หรือว่าลิงจะเลอะวอร์ดเวิร์ดไม่มีนะ ทำไมไม่เดินไปเก็บ rune บนบ้างวะ
Locked and loaded.
นี่ ยังไงลิงวางระเบิดไปคือ ลิงเก็บ rune บนไป
Off I go.
ไม่เก็บว่ะอ๋อรอนาทีที่6อ่ะก็ยืนคุมเชิงกันอยู่นะครับ เป็นผมจะแกล้งเดินไปเก็บ rune ล่างนะให้ลิงไว้บนนะ แต่ไม่รู้ว่าจะตายเปล่านะ ลิงเก็บ rune จะ6 นาทีแล้ว
Attack!
บึ้มมา โอ้ย ก็นะ ลิงก็อันตรายอ้าว ลิง
Off I go.
<coughs> ลิง ลิงไม่
You go.
สแม็กดาวรอแล้วเหรอ
A wrench in their plans.
ไอ้โลอย่างเหี้ย
I'm on it.
ว่าแล้วระเบิดมันต้องขายออกมันจะไปไหนมันก็ต้องไปเก็บรูนดิออกกลางอ่ะ มีขวดก็ต้องเก็บรูน ยังไงครับวางลงมาครับวางระเบิดไว้ข้างหลังครับ
Taking a shot.
ทุกอย่างเป็นการคำนวณยิงระเบิดโซแทบโอ้โหสุดยอด
Right.
เป็นไงครับ ตาย เก็บลิงไว้4 ตัวแล้วไม่รู้เพื่อนด่าลิงเข้ามายังไงเอ้ยเพื่อนหนีลงมา วางระเบิดช่วย หน่อยวางระเบิดวางระเบิดช่วยแล้วแต่แซนมาระเบิดเลยเขาดูแซนปลาทรายมาแล้วระเบิดตามไปครับ
Off I go.
แต่ว่าโดนร่างปลอมเจอป๊อปเป็ดเกาหัวครับจังหวะนี้ตายแน่นอน วางระเบิดไปก่อนครับวิเซดูดมานาให้ สกาวว่าไง
I'm on it.
ก็ไม่ได้เสียกันนะ ไป ตรงนี้มันขายได้ตรงนี้มันได้แต่แบบตามหลักการอ่ะวางตำแหน่งเดิมอ่ะเขาก็รู้แล้วอ่ะรู้ไต่ใช่ไหม ส่วนมากก็ต้องเปลี่ยนตำแหน่งนะ ใครจะไปแบบไปโง่ที่เดิมซ้ำๆซ้อนๆมันก็ต้องเปลี่ยนย้ายที่เข้าไป เนี่ยวางเบะรูนเนี่ยยังไงผมว่าก็ต้องมีคนเดินมาเก็บ
This is what I live for.
นี่ลูกก็เท่าไหร่วะเนี่ยลูกก็360 หน่วย
In a jiffy.
สูงสุด5ลูกก็คูณไปดิ 1,500 ใช่ไหม แต่เหมือนว่ามันจะแบบจำกัดหรือเปล่าว่าโดนได้เต็ม max 3 นัดอะไรเงี้ยแต่ไม่นะ อ่าน ดูก็โดนได้เต็มที่5ลูกเลยเท่าที่วางได้
All in a day's work.
อุ้ยเอาเชี่ยเอ้ยเบเฮจาตันนะแบบว่าลิงโดดแต่ว่าก็ได้ kill อยู่นะฮะ ไปโดดขัด skill เบเฮ อ่านให้ฟังก็ได้ครับกำหนดเป้าหมายเนี่ยเพื่อวางระเบิดได้มากสุด5ลูกต่อครั้งแต่ละลูกจะทำความเสียหาย360หน่วย 0.7 คูณต่อเป้าหมายที่มีฮีโร่ ก็คือถ้า creep มันจะเบาอะไรประมาณนี้ 0.7
In a jiffy.
0.7
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ก็เท่ากับ 70% หรือเปล่าใช่ไหมสมมติ damage 100เข้า70น่าจะประมาณนี้นะคูณ 0.7 ถ้าบวกไม่ผิดนะฮะถ้าเข้าใจไม่ผิด หากวางระเบิดให้ระเบิดทันทีจะทำความเสียหาย 0.75 ก็น่าจะประมาณ 75% ของ 360แล้วนะ ใช้1ชาร์จเพื่อวางระเบิด
Wrench in their plan.
สูงสุดได้4ชาร์จ refresh ทุก15วินาทีนะฮะ มาจังหวะนี้มาดูบวกก่อนครับ ulti ไปเลย แล้วมี rune haste ครับโซแท็บใส่บูสแวกไปแล้วเจอเบเฮตันอ้าวตายว่ะตายว่ะแล้วปาระเบิดไปโอเค
มันจังหอมฉุย
เฮ้ยทีเดียวอ้าว แห้งไปแล้ว เดี๋ยวดูภาพช้าอีกที <laughs> ไปกด spacebar ไงมันก็เลยไปดูที่ระเบิด
มันจังหอมฉุย
บึ้มมาตายครับผม อยู่เยอะไปหน่อย นะถึงไหนวะ skill มัน ตัวแม่งตายอยู่อีก ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็9นาทีครับ kill ไป5ตาย1นะครับสกอร์รวม8-7 ลิงเสียไป5ตัวนะครับ อ้าวระเบิดเนี่ยอยู่3ลูกไม่น่าตาย คือมันต้องวาง5ลูกก่อนน่าจะตายนะแต่แบบถ้าเราวาง5ลูกเราก็ไปใช้ระเบิดเล่น ในจังหวะที่เราบวกไม่ได้เพราะว่าถ้าใช้มันก็จะหายไปลูกหนึ่ง
Off I go.
มานะครับ เฮ้ยลิงอันนี้ ลิงมันไม่ไปซ้ำซ้อนที่เดิมแล้วนะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Taking
แต่ที่ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะบึ้ม ใครจะไปโง่ที่เดิมซ้ำๆ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ไอ้3ลูกก็ตายแล้วโอเคไม่ต้องวางเยอะ โอเคก็3ลูกก็ตายแล้วนะ
Off I go.
ก็เดี๋ยวดูเลือดลิงว่าเลือดลิงเท่าไหร่เจอ3เม็ดนี่ตายแล้ว ระเบิดนั้นจะล่องหนนะครับแล้วจะปรากฏตัวขึ้นเมื่อศัตรูผ่านเข้าใกล้แล้ววิ่งเข้าใส่ศัตรูเป็นเวลา3วิ ระเบิดแต่ละลูกจะมีวิสัยทัศน์เป็นของตัวเองและไม่สามารถ
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ป้องกันการเกิดของคีป่าได้
I'm on it.
โหดจังเริ่มกลัวแล้วบุดแหวกบอก ไอ Engineer บอกแน่นอน เลือดลิงอยู่ที่700 นะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
700-800เมื่อกี้นี้ นะฮะโดน3เมตรก็ตายเลยนะครับ มันน่าจะเพิ่งออก stack ที่หลังหรือเปล่าตอนแรกไม่มี stack หรือเปล่า มันก็เลยออก stack มานิดนึงอ่ะเปลี่ยนที่วางครับ4 เมตร4 เมตรผมว่าน่าจะตายอยู่นะ ไม่ต้องถึงกับ5หรอก เอาไว้เล่นเม็ดหนึ่งก็ได้ วางไว้ตรงนี้เม็ดหนึ่งครับ
Regeneration.
แล้วว้าไปบนครับผมแต่ระเบิดออกมาเล่นมาแล้วนะ นี่เอาวางนี้เล่นอีกแล้ว
I'm on it.
ก็หายดีอย่างงี้ ลูกไหนหายวะเนี่ย อ๋อหายลูกตรงกลางครับจาก4เหลือ3
In a jiffy.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
มาแซนดันกลางแล้ว
A wrench in your plan.
แตกว่ะ เร็วเนาะเอา เร็วเนาะไม่เอาเลย
All in a day's work.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอ้ยเรวานอได้มือสายฟ้าเหรอของไวอยู่นะ ก็ Engineer น่าจะออกเป็นคาถาฟ้านะครับคาถาฟ้าก็ จะช่วยในเรื่องของ ulti นะครับคือ ulti เนี่ยมันจะ กดแล้วจะวางตรงกึ่งกลางของตัวมันใช่ไหมถ้ามีคาถาฟ้ามันโยน ulti ไปได้เลยนะครับ เนี่ยเอามาวาง4 เม็ด
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ลูกนั้นระเบิดไปแล้ว โอ้ขายไม่ออกเลยว่ะลิงไม่อยู่อ่ะ
In a jiffy.
ไปดูข้างบนนะครับวิเซเฮกไปเจอคอมโบ ยังไงลิงเรียบร้อยครับเสร็จพระ เบเฮ เบเฮ
Off I go.
เบเฮไม่บึบ <laughs> ลูกกับ277นะเมื่อกี้ตัวเลขขึ้นอยู่ บึบโอ้โห277นะครับอันติรอเลยฮะ skill หนึ่งมาโอ้โหเร็วนอได้ฮิว อ๋อเมื่อกี้เนี่ยโดนตัวเลขขึ้นอยู่นะครับลูกก็277
Don't look back.
นะฮะ4ลูกก็น่าจะถึงพันนะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
4ลูกพันนิดๆวาง4ลูกน่าจะตายอยู่5ลูกก็เท่าไหร่วะ
In a jiffy.
ประมาณ 1,200 ได้ไหม มันก็ได้ตั้งแต่ต้นเกมมานะต้นเกมถึงกลางเกมนิดๆนะฮะท้ายเกมฮีโร่ตัวแม่งได้เกิน 1,200 ไปแล้ว นะครับมันก็คิวไม่ค่อยได้เนี่ยมันโหดแค่ต้นเกม
นี่เอ็งบ้าหรือ เปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
I'm on it.
ไปครับกลับบ้านไหมเพื่อนเอามานาหมด โอ้ยเร็วนอฝาก skill โดนลงมาตีฮะอีกทีเดียวฮะแต่ว่าก็น่าจะป้อมตีตายเอือ <coughs> มาออกกระดาฟ้าได้แล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีดีแค่ระเบิดนะอันตรงติมันก็สามารถปั่น ป่วนช่วยเพื่อน
This is what I live for.
วอล teamfight ได้ดี นะฮะแต่ว่าต้นเกมระเบิดมันก็โหดๆหน่อย
Off I go.
นี่พอกระทาฟ้าก็จะมี สายฟ้านะครับวนรอบตัว เป็นเอฟเฟกต์ของกระทาฟ้า อ่ะโอเคฮะอุ้ยโดดไปเก็บ regen แล้วนี่ฮะ skill หนึ่งไป แล้ววางระเบิดไปข้างหน้าโซแทบ อุ้ยตาย
All in a day's work.
ว่ะ ตายไหมเอ่ยตายไหมตายไหมตายไหมตายโอ้โห
นี่ขจัดไปสามแล้วเลย
โซโล่บูสแวกได้เหมือนกันครับ
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ลิงไม่กล้าเดินมาไอ้ซ่า ลิงถอยเลยฮะ ลิงไม่กล้ามา
Something needs tinker? Right.
ตรงนี้ขายดีเนี่ยตรงนี้เนี่ย เฮ้ยป๊อปเป็ดมาเฮ้ยป๊อปเป็ดไปไหนป๊อปเป็ดอุ้ยลูกเดียวทีเดียว
Locked and loaded.
ทีเดียวเฮ้ยทีเดียวเบ อาสวย
เริ่มมีกลิ่นแล้ว นะ
Off I go.
ผมว่าเล่น normal น่าจะโหดนะ CM อย่างว่านะครับ
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
CM ถ้ามัน กลางเกมท้ายเกมมันก็ระเบิดไม่ตายแล้ว แต่ ถ้า normal อาจจะได้อยู่เพราะว่าถ้าคิวได้เรื่อยๆเนี่ย
Taking the shot.
ฝั่งตรงข้ามก็ไม่มีของไง
Right.
เอ้ย เกมนี้ก็ต้องรีบจบนะครับเลทมาเรา จะไม่ค่อยมีประโยชน์ละ อุ้ยเบเฮบึ้มมาโยน ulti ไปเลย โยนไหม นี่ฮะนี่โยน ulti ไปครับ สวยครับ
มันจะหอมฉุย
โดนใบกันเป็นแถว
โอ้ไม่รู้จักพี่บอกตรงๆกูยังรู้จักของที่เด็กๆไปน้อง
วิเล่อ้าว Engineer ได้ 2ตัวเลยเจอปั๊บเป็ด ulti ชิบหายครับเดินมาอ้าว ulti หลุด แต่วิเล่ยิงไป
Don't look back.
และแซนลงมาฮะวิเซตาย งอนพาแล้วนะ เรียวนองงอนพาทำไมอ่ะ อ๋อสกาวได้ขอกระจายเลยเว้ย
In a jiffy.
แซนก็ได้มือ สายฟ้าแล้วนะครับ
This is what I live for.
ปักอยู่หนึ่งก็
I'm on it.
300อ่ะ มันก็มียุคที่วางป้อมปืนใช่ไหมวางป้อมปืนแล้วแบบ ป้อมปืนอยู่ตลอดอ่ะจนกว่าเราจะตีดีนายอ่ะใช่ไหม อันนี้เป็นป้อมปืนธรรมดายิงก็ แก๊กก็แก๊กให้ถอยหลังเล่นๆนะครับ
Off I go.
ไม่วางระเบิดเล่นนะ
All in a day's work.
เฮ้ยสเกล ทีเดียวสเกลเป็นจอเกาะนะครับ เอามาเป็นตุ๊กตานี่แอบวางตรงนี้ ตรงนี้จะมีใครเดินมาไหมไม่ตรงนี้มีแน่
I'm on it.
แต่เราเพิ่งวางตรงนี้ไปไงอาจจะแบบศัตรูรู้ หรือว่าวางไว้หน้าคองเนี่ย บุญแบกแม่งมาตีคองแน่คองเนี่ย พิมพ์บอกเลยว่าคองนะวางไว้4 เมตรนะครับ
Attack!
แล้วมาเข้าหลังครับ อันติโยนไปครับ แล้วยังไงโซแทบใส่เบเฮ เรียบร้อยเชี่ยเอ้ยอยู่ในอันติมันเนี่ย
กูจะแทงให้มิดเลย โอ้ไม่รู้จัก
โหดเหมือนกันนะ
ตบกูยังลูก
แล้วยิง ยิง เอ้ยปาระเบิด พาใส่ปีกให้นี่ฮะ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
สวยครับ
โอ้ไม่รู้จักน้องตบกูยังลูก
ระเบิดตามไประเบิดว่าไงแซน วางระเบิดใส่หน้าเอาพาฮิวให้ครับและลงไหน โอ้ยไปลงเลวานอนู่น
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
เลือกเป้าหมายเพื่อขว้างอันติออกไปเป็นระยะเวลา10 วิ สร้างความเสียหาย100นะครับมันมี damage ด้วยนะในวง
In a jiffy.
ulti อ่ะ
A gruesome twosome.
100บวก 1.5% ของเลือดสูงสุดเป็นความเสียหายเวทมนต์ต่อวินาทีนะฮะ เลือด100อ่ะบวก1เลือดพันก็10กว่าอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ เมื่อถูกสร้างขึ้นมาศัตรูจะเข้าออกสนาม พลังถอด buff และได้ความเสียหายจริง100หน่วยและติดใบ2วิและสถานะงงงวยจะรอความเร็ว 100% โอ้โห อันตีมานี่โคตรหลายฟังก์ชันนะแล้วบูทแบ็กเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งวอล์กก็ดี ถ้าวอล์กระเบิดก็จะไม่เห็นนะครับ
In a jiffy.
แม่งเอ้ยนิดเดียว เลือด800นี่ตายแน่นอน มาใครจะมาเหยียบครับ ลิงเท่าไหร่ ไม่ถึงพันตายนะลิง ลิงก็เท่าไหร่ลิง ลิงก็800ครับเฮ้ยเบเฮ หลุดมาได้ไงวะเนี่ยทำไมไม่เหยียบวะเพื่อน แล้วตอนนี้ carry เยอะด้วยนะเฮ้ยเลวานอโดน เอาเลวานอตายครับวิเซมาช่วยครับผม เจอบุสแวกไล่ยิงอยู่อ้าวนั่นแล้วปั๊บเป็ดโดนหวยแดกไปแล้ว ไม่ได้โดนหวยแดกปั๊บเป็ดโอ้โหสุดแจ็คพอต เดี๋ยวย้อนอีกทีครับ ปั๊บเป็ด ปั๊บเป็ด เดินมาครับผม บึ้ม
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
โอ้เหี้ยชิบหาย
In a jiffy.
แม่งขายออกทุกลูกเลยระเบิดมาเนี่ย นี่เปลี่ยนตำแหน่งเอาวางตรงนี้บ้าง วอร์ดฟ้าก่อนนะครับเอ้ยมีวอร์ดแม่ไม่มี ไอ้วอร์ดฟ้าเนี่ยสมมติว่าศัตรู walk มาเช่นบุชแวกเดิน walk มามันก็โดนระเบิดไง
Right.
สมมติเขาวอร์ดฟ้าทิ้งไว้ walk ก็ระเบิดทำงานนะครับ ตอนนี้ก็ kill ไป14ตาย1นะครับ ตอนนี้มันก็แบบไม่ได้เล่นเถื่อนหรือโหดอะไรอะแต่แบบมันเล่นได้ฮานะ เวลาเหยียบระเบิดแล้วมันแบบ มันเท่อะ
All in a day's work.
เวลาโดนระเบิดตายมันฮาดีตัวนี้เล่นได้ฮา แต่ไม่ได้เล่นเอาเถื่อนอะไรนักหนาหรอกครับ อ้าวเบเฮมันแก้แล้ว
A wrench in their plans.
โดนแล้วฮะสเกล โอ้โหตายครับผม ไม่คุ้มเลยครับเอาชีวิตมาแก้วอร์ด ได้เล่นบนเพื่อนได้อยู่
Stay dead, you fool.
เบเฮ โอ้โห พอรู้ว่าเบเฮดิสระเบิดก็ระเบิดทิ้งหมดเลย
Right.
อ่ะไม่เป็นไรครับเปลี่ยนตำแหน่ง เอาลิงโดนแล้ว นี่แล้วระเบิดยัดหน้าครับได้คิวครับ15 ตัวไปแล้ว
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
โอ้เบเฮตัน เนี่ยเบเฮเริ่มไล่วอร์ดระเบิดแล้วนะ ทีนี้ไปวอร์ดที่ไหนอะ เอ้ยทีนี้จะไปวางระเบิดที่ไหนดี เบเฮว่าไง
A wrench in their plans.
แล้วบิงมาเอาโหกระทืบว่าแต่ว่าว่าวครับตันไป นี่ Engineer โยน ulti แล้วปาระเบิดเก็บป๊อปเป็ดไปได้ครับผม เนี่ยคืออยู่ในวง ulti มันก็โดน damage นะ
เด็กๆไปน้อง ไม่รู้จัก
เหลือบูทแบ็กตัวเดียวครับตอนนี้
ตบกูยังลูก
kill ไป17แล้ว แล้วเหมือนลิงจะมาล้างแค้นนะเปล่า
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยลิงมาเล่นแล้วโอ้โหเจอ
เด็กๆไปน้อง
combo ไปหนึ่งชุด ยังไงครับเจอโซแทบสวนไปครับ
Get away!
เฮ้ยแซน ulti ลงมาเอาแล้วโดนสเกล
In a jiffy.
ก็บวกไปครับเสียไปฝ่ายละ3นะครับเหลือฝ่ายละ2มีการบวชยอมแพ้ครับจากฝั่งของลิง
Off I go.
บึ้ม <laughs> 278แล้ว ติดตุ๊กตาด้วยนะ ติดพิษของตุ๊กตาด้วยนะ
A wrench in their plans.
อย่างนี้ก็แปลว่าเจาะเกาะเวทอะไรอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลกับระเบิดหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกิมมงกิมมอ มาตอนนี้ก็สเกลตีคองครับ แล้วบอลระเบิดหน้าคอง
All in a day's work.
วางระเบิดไป ตอนนี้ Engineer kill ไป17นะครับฝ่ายตรงข้ามก็เยอะสุดเป็นลิงอะ4เอ้ยไม่ใช่เป็นบูทแบก
ไอ้ลิงจ๋อ
5นะครับ แล้วก็ลิง4 เบ 4นะครับ
เอ็งอย่ามาทำซ่า
แซน3ป๊อปเป็ด1
I'm on it. This is what I live for.
เหมือนจะอยู่บนกันหมดไปหนี ฟาร์ม
You want me to build something? Please? Off I go.
ก็ซื้อวอนฟ้ามานะครับ โอ้ฝั่งตรงข้ามบอร์ดเยอะมากนะเห็นไหมมีส้มมีฟ้า ของใส่โดนระเบิดจนระแวงนะครับปีเฮเลยไล่วอร์ดให้ คราวนี้ก็ระเบิดขายไม่ค่อยออกแล้วอย่างที่บอกมันต้นเกมมัน
All in a day's work.
เล่นฮาดีนะ กลางเกมท้ายเกมเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยนิดนึง เฮ้ย ยังไงครับนี่ฮะอันตีไปเลย ป่าระเบิดเอาลิงกระเด็นกลับมาโอ้โห ก็ยังคิวลิงได้อยู่วันลังค่ำ
ตบกูยังลูก
แล้วยังไงครับบุสแวก
You fool.
เอาระเบิดยัดหน้าไปยิง ยังไงได้อยู่ไหม
Gruesome twosome.
เดวนอได้ไป2น่าจะคอนแล้วนะ คอนอีกแล้วอะ
All in a day's work.
มาวางตรงนี้อีก แล้วก็วอร์ดฟ้าไว้ถ้าก็ คือวินวอล์กมาเนี่ยก็โดน
My turret is my best friend.
บูทแบกมันเช่าอยู่แถวๆนี้ด้วยนะ <laughs> นะสัก 4-5 เมตรไอ้ บูทแบกมาแล้ว
I'm on it.
บูทแบกมาแล้วเร็วบูทแบกมาแล้ว4 เมตรพอครับตรงนี้เมตรหนึ่งครับ ยังไงครับใครจะโดนครับระเบิด4ลูกนั้น
Attack! Off I go.
บูทแบกเบ เอ้ยโอเบแม่งวอด เอาบูทแบก <laughs> ไม่ตาย เบเขาวอดได้มึงเห็นนะน่ะ
Something needs tinkering?
เอ็งยังไปเดินเหยียบอีกโอ้โห ต้องอีกลูกหนึ่งครับถึงจะตายปกติตายไปแล้ว
This is what I live for.
มาเอาไปรี skill นะครับผม
Off I go.
นี่ครับยังไงพาเสกไปครับวางระเบิดโอ้โห
โอ้ไม่รู้จัก
เรียบร้อย
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบ
19 ตัว ของออกมารี ulti อะไรนะ
In a jiffy.
จังหวะวอลไฟเนี่ย ulti มันวงค่อนข้างกว้างนะครับ ก็ใบได้อ่ะใบได้แล้วก็มี damage ในวงอะไรเงี้ย จังหวะออลไฟน่าจะช่วยเพื่อนได้ดีอยู่
A wrench in their plans. Right.
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ในการต้องการเบเฮนี่ครับแล้วพาเสกไป โซแทบแล้ววางระเบิด
Lucky
จึ๊กโอ้โห20ความจะแตกแล้ว
นี้หน่อยนะ
โอ้โหแล้วบูทแบกดีนายไปได้วิเซบิงมาสตันแต่ว่าไม่ถึงนะฮะ
I'm on it.
น้องไงเลวานอ <laughs> ทีนี้ครับ
In a jiffy.
ฝ่ายตรงข้ามแบบไม่มีพื้นที่ฟาร์มครับโดน บุกมันแล้ว
A wrench in their plan.
เฮ้ยเลวานอโอ้โห เลวานอมาเทือนปะ
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ออกเป็นบูทวาร์มนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนพยายามโยกลอยๆอยู่ มีว่าการวอยอมแพ้อีกแล้ว
Off I go.
แล้วดูเลวานอโอ้โห เรียบร้อยครับเจอเสกอย่างนี้ คอนเลยนะครับ ก็กดไป20ตัวนะครับ25ทีเองไงปิดคลิปหรือว่าไปทำอะไรกันต่อดี
All in a day's work.
หรือยังไง <laughs> ปิดแล้วกันวันหลังดีกว่าวันนี้ดึกแล้วด้วยนะครับโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วบ๊ายบาย